สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา เอ่อแบ่งปันวิธีการทำโลโก้นะครับ แบบเป็น สามดี มิติอย่างนั้นนะครับ ก็แบบในตัวอย่างข้างต้นที่ผมได้ใส่ไปนะครับผมก็อันนี้ก็ขอนำคอนเทนต์จากต่างประเทศนะครับ ที่เขาได้แบ่งปันไว้บน YouTube นะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีแบบแปลเป็นภาษาไทยเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าช่องอื่นทำหรือเปล่า ก็ถ้าถ้ามีก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีผมก็ขอเป็นหนึ่งช่องที่แบบว่าเอามาแปลไทยนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แล้วก็เอาวิธีของผมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในงานของตนเอง ไม่ว่าจะทำเป็นตัดต่อเป็นฟรีแลนซ์หรือจะเป็นแบบว่า เอ่อเป็นเจ้าของช่อง YouTube เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกเลยให้เราคลิกคลิกขวานะครับ ตรงนี้ อ่าฮะ สร้าง composition นะครับ นี่ new compose ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้ว <coughs> ขนาดนะครับก็ตั้งเป็น สิบเก้า สิบหกต่อเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ กดโอเคอ่าทีนี้เราก็ มาสร้าง solid นะครับอ่าสร้าง solid ยังไง สร้างอย่างนี้ครับ คลิกขวากด new กด solid นะครับ เราจะตั้งเป็น บี จี เนาะแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เอ่อ ทีนี้นะครับก็ ให้เราสร้าง composition เพิ่มนะครับ มาคลิกขวาตรงนี้กด new compose นะครับ เขียนว่าโลโก้นะครับ หรือจะตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่สำคัญที่ขนาด ขนาดเราจะตั้งเป็น ห้าร้อยคูณห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ <coughs> เอ่อ นี่นะฮะ ห้าร้อยคูณห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ frame rate สำคัญเลย สามสิบ frame rate นะครับผม อ่า ทีนี้เราก็ลากรูปลงมานะครับ เป็นโลโก้ของผมลงไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ลากลงมาแบบนี้ ทีนี้เราปรับขนาดโดยการกด S ที่คีย์บอร์ดนะครับ เป็นสเกลเนาะ ปรับให้มันอยู่ในสเกลที่อยู่ในกรอบของเราที่เราเซตไว้นะฮะ ทีนี้กลับมาที่ main หลักของ Composition นะครับ ให้เรากดตรง Layer Logo ตรงโปรเจกต์เนาะ แล้วเราก็ลากลงมาแบบนี้นะฮะ ทีนี้ปกติผมไม่แน่ใจว่าของคนอื่นเป็นแบบผมไหม แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นก็ ถ้ามันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย ให้เรากดตรง toggle switch mode นะครับ กดตรงนี้ แล้วกดตรง layer นี้นะครับ กด สามดี นะฮะ โอเค ทีนี้นะครับผม ทีนี้ก็ให้เรานะครับมาตรง Effect Preset นะครับ ถ้าไม่เจอกด Windows แล้วก็มาตรงนี้ Effect and Preset นะครับ ทีนี้ให้เราเอ่อมาตรงนี้นะครับ Effect and Preset search คำว่า Exposure นะครับ มันจะอยู่ในหมวด Color Correction นะครับ ให้เราคลิกซ้ายลากลงมาตรงนี้นะฮะ ทีนี้เรามาลบตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ exposure นะครับ ให้ใส่เป็นลบหนึ่งแบบนี้นะครับ ทีนี้ ทีนี้นะครับก็ให้เรานะฮะ <coughs> เอ่อ ให้เราทำแบบนี้นะครับ กด P บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วมาตรง Toggle Animation กด Alt หรือ Option ค้างไว้แล้วกด หนึ่ง ครั้งแบบนี้นะครับ <coughs> แล้วทีนี้ให้กดปีกกาแบบนี้นะครับ แล้วพิมพ์ตามผมเนาะ position นะครับ แล้วก็กดวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็กด ศูนย์ แบบนี้ แล้วก็กดลูกน้ำ position วงเล็บเปิดแล้ว หนึ่ง แล้วก็ตรงตรงลูกน้ำ แล้วก็กด index แบบนี้ แล้วก็กดวงเล็บปิดแบบนี้เลยนะครับ โค้ดแบบนี้เลยนะครับ position ศูนย์ position หนึ่ง พิมพ์ตามผมเลยเนาะ โอเค ทีนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อมาให้เราคลิกซ้ายค้าง เอ่อ ไม่ใช่คลิกซ้ายค้างไว้ดิ คลิกซ้ายให้มันอยู่ใน layer logo นะครับ composition logo แล้วเราก็กด Control D หรือ Command D ใน Mac โอ เอส นะครับ กดไป สามสิบ ครั้งนะครับ ดูยังไงว่า สามสิบ ครั้ง ให้ดูว่า layer background อยู่ที่ สามสิบเอ็ด หรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก แล้ว ยี่สิบเก้า อ่ะ อันนี้คือ สามสิบ ครั้งแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาที่ layer ที่หนึ่งนะครับ คลิก layer ที่หนึ่งไว้ แล้วอยู่ในหน้า Effect Control เนาะ ลบ Effect of Exposure ออกนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกลงนี้มาตรง Effect แล้วลบ Exposure ออกแบบนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ มาตรงที่ Layer ข้างบนนะครับ แล้วกด New กด Camera นะครับ แล้วกดโอเค อ่าฮะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ทีนี้นะครับ กด P บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วกด Toggle Animation คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วลากไปถึงประมาณเท่าที่เราแบบว่าอยากให้มันกลับมาในลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะฮะ มาตรงนี้เลยสำคัญ อันนี้โปร เอ่อ Premiere Pro ไม่ใช่ดิ ขออภัย ตอนนี้ After Effects มันเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง แล้วของผม ก็มาตรงนี้ครับ Orbit Around Cursor to นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ขยับตรงนี้นะฮะ ขยับปุ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า เอาใหม่ สมมติผมขยับอย่างนี้ เออ แบบนี้ก็ได้ อ่าฮะ แบบนี้มันก็จะหมุนแบบอย่างนี้หน่อย เออ อ่ะ คราวนี้นะครับ เราได้รูปทรงแล้วตามที่เราต้องการนะครับ ก็กด U เพื่อให้เห็น keyframe เนาะ แล้วก็กด Shift ค้างไว้คลิกซ้ายนะฮะ ทีนี้อย่างที่ผมบอกที่ผมเคยแนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้เป็น flow นะครับ ผมก็จะใช้ flow เนี่ยในการสร้างความ smooth นะครับ โดยที่แบบว่าผมไม่ต้องมานั่ง track keyframe เองนะครับ ผมก็อาจจะเลือกสักอันนี้แล้วก็กด apply ไปนะฮะ แล้วคราวนี้มาดูกันที่ผลลัพธ์นะครับ อ่า มันอาจจะกระตุกหน่อยเนาะ เพราะว่าผมใช้ resolution ที่ระดับ full นะครับ ก็มันก็จะมีการ render ระหว่างการทำงานเนาะ มันก็จะอาจจะมีกระตุกอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวพอครบ keyframe เนี่ย มันก็จะแป๊บเดียว อ่า ดูนะ ฟึบ อ่า มันก็จะแบบว่ามีความรู้สึกแบบค่อยๆไปเอื่อยๆ อ่า เดี๋ยวเอาใหม่ เอาอันนี้ดีกว่านะครับ เป็น อืม อันนี้แล้วกัน ease out ease in ease นะครับ ก็อาจจะเป็น ease ละกัน แล้วกด apply นะครับ แล้วก็กดเล่นใหม่ ใหม่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูที่ผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วแบบว่ามันก็จะแบบทำให้งานของเราดูมีมิติมากขึ้นนะครับ สามารถทำเป็นไฟล์ emoji ก็ได้นะครับ export เป็นเจาะ background ก็ได้ ได้หมดเลยอิสระนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ยังไม่จบ ยังไม่จบ อ่า คราวนี้นะครับ ผมเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกนิดนึง มาตรง Effect นะครับ พิมพ์คำว่า Light Sweep แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้เลย แล้วเราลากมาตรง layer ที่สอง นี่ เอ่อ layer โลโก้ที่หนึ่งนะครับ อันล่าสุดนะฮะ ลากลงมา เสร็จแล้วนะครับ เราพิมพ์ตรงนี้ตามผมเลยเนาะ Y ความกว้างเป็น เจ็ดสิบ Sweep Intensity เป็น เจ็ดสิบ แล้วตรงนี้ Age เป็น แปดสิบ นะครับ ทีนี้ อ่า เรามาดูที่ เอ่อ ตรงนี้นะฮะ ตรง Center นะครับ ผมจะเอา Keyframe มาอยู่ตรง Playhead แรกนะครับ แล้วเราก็กด Toggle Animation หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วเราก็ทำการขยับนะครับ อ่า ประมาณนี้ ไม่ดิ ผม ผมอยากให้มันแบบว่ามี movement ก่อนนะ แล้วค่อย แล้วค่อยแสงปาก อ่า แบบนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณ ประมาณ โห เยอะไป เอาสักประมาณนี้แล้วกัน เราลาก keyframe มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาประมาณนี้ก็ได้ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ผมประมาณนี้ แล้วผมก็กดตรงนี้นะ ลากมาทางซ้ายมือนะครับ อ่า ประมาณนี้ อาจจะเพิ่มลูกเล่นในการที่จะทำให้ไฟมันวิ่ง smooth ขึ้นก็อาจจะมาเลือก preset ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะ ผมไม่ได้พิเศษอะไรจาก Flow นะ คือผมใช้จริงอยู่แล้ว ผมก็เลยแบบมาแนะนำต่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Movement กันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่า มันอาจจะกระตุกนิดนึงเนาะ ก็คอมพิวเตอร์มันก็ทำงานค่อนข้างหนักนะครับ ใช้ After Effects ด้วย แล้วก็อัดหน้าจอด้วยนะครับ อ่ะ ดูอีกรอบนึง ปุ๊บ อ่า เป็นไง เป็นไง นี่แหละ นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้ก็อาจจะไม่รำคาญในการพูดติดๆขัดๆนะครับ เพราะว่าผมขออนุญาตไม่ตัดเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าดูคลิปผมแล้วเข้าใจเนี่ย คือผมบอกเลยว่าผมคัดคำพูดผิดๆถูกๆของผมไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะ RPSEVEN นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ